ผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยท่านรองโกวิทและผอ.สุนะ สุวิมลนะคะเรียกสุสุติ คือเนื่องจากว่า จะต้องเล่าความเป็นมาวันนี้ให้ได้ภายในห้านาทีนะคะเพราะฉะนั้นก็เพื่อเพื่อให้เราทุกคนมีเวลา ตามที่เรากำหนดไว้ก็ขออ่านไปเลยนี่นานๆทำไมพอจะอ่านสักที ชื่อดวงใจวิจารณ์มาจากชื่อคอลัมน์การวิจารณ์หนังสือของของดิฉันเองในนิตยสารขวัญเรือนเมื่อประมาณสิบกว่าปีมาแล้วเมื่อได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยสร้างสรรค์ในโครงการพัฒนาสื่อออนไลน์เพื่อการวิจารณ์วรรณกรรมร่วมสมัยในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ได้มีการจัดทำเว็บไซต์ขึ้นเพื่อเผยแพร่บทวิจารณ์วรรณกรรมร่วมสมัย ดิฉันจึงนำชื่อดวงใจวิจารณ์มาใช้อีกครั้งหนึ่ง โดยใช้เป็นชื่อเว็บไซต์ดวงใจวิจารณ์ นะคะใช้เป็นภาษาอังกฤษ และภาษาไทยด้วยต่อมาโครงการดังกล่าวได้สิ้นสุดลงเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และโครงการได้เว้นว่างไปแต่ยังคงความเป็นเว็บไซต์ไว้จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยได้กรุณารื้อฟื้นโครงการอบรมบทวิจารณ์วรรณกรรมร่วมสมัยดวงใจวิจารณ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและรับดูแลเว็บไซต์ดวงใจวิจารณ์นับว่าเป็นการต่อลมหายใจไม่เพียงแต่ชื่อดวงใจวิจารณ์เท่านั้นแต่เป็นการต่อลมหายใจให้วงการวิจารณ์วรรณกรรมได้สูดลมหายใจเข้าปอดอย่างงดงามความน่าสนใจของโครงการนี้อยู่ตรงจังหวะและความต่อเนื่องในขณะที่นิตยสารและหนังสือพิมพ์พากันล้มหายตายจากไปดวงใจวิจารณ์ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าหัวใจแห่งการวิจารณ์ไม่ได้ตายตามไปด้วยและเมื่อโลกดิจิทัลเข้ามาแทนที่ดวงใจวิจารณ์ก็เข้าสวมรับได้อย่างเหมาะเจาะจากข้อสังเกตของดร.สรณะไตรลังคะหัวใจของนักวิจารณ์กำลังเกิดใหม่ขึ้นมาอย่างไม่ขาดสายและมีคุณภาพ ที่น่าพอใจก็คือพวกเขาสนใจเนื้อหาและไม่คลางแคลงใจพื้นที่จะในแผ่นกระดาษหรือในโลกออนไลน์เนื้อหาจากหัวใจรักการวิจารณ์ก็ยังเข้มข้นและพัฒนาต่อไปทั้งนี้ต้องขอขอบคุณสถาบันการศึกษาระดับมัธยมปลายระดับอุดมศึกษาที่ยังมีการเรียนการสอนบทวิจารณ์อันเป็นการวางรากฐานที่ดีต่อวงการวรรณกรรมวิจารณ์และสังคมไทยสถาบันเหล่านี้เองที่ส่งเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆมาให้ดวงใจวิจารณ์ ถ้าวงการวิจารณ์วรรณกรรมยังพัฒนาและก้าวหน้าต่อไปเช่นนี้เชื่อได้ว่าจะเป็นฐานสำคัญให้เยาวชนและประชาชนในสังคมไทยพร้อมที่จะแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลและเป็นคนคุณภาพของสังคมประชาธิปไตยต่อไปขอบคุณค่ะ